มาไขทฤษฎีที่ว่าบอนนี่นั้นอาจจะเป็นร่างโคลนนิ่งของบิ๊กมัม สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ เบส โอ พี นะครับและวันนี้ผมจะมาไขประเด็นไขทฤษฎีที่ผมวิเคราะห์มานะครับว่าจริงๆแล้วบอนนี่เนี่ยอาจจะเป็นร่างโคลนนิ่งของบิ๊กมัมก็ได้นะครับทุกคนเพราะหลังจากที่วันพีชมังงะตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง เนี่ยแล้วก็สปอยมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม เนี่ยก็มีกลิ่นตุๆออกมาแล้วนะครับว่าหลังจากนี้คือแม่งมนุษย์โคลนนี่คือแม่งเกลื่อนวันพีชแน่นอนนะครับทุกคนและไอ้คำว่ามนุษย์โคลนเกลื่อนวันพีชนี่แหละครับทุกคนหลังจากนี้คือแม่งไปไหนก็ต้องมีแต่มนุษย์โคลนเฮ้ยไอ้นี่ก็จะโคลนไอ้นั่นไอ้นี่ก็จะเป็นตัวโคลนไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้คือแม่งมันจับเอาตัวเก่งๆในอดีตเนี่ยมาโคลนหมดเลยทุกคนและมันจะมีฉากหนึ่งนะครับในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง นะครับที่บอนนี่เนี่ยเดินเข้าไปในห้องนะครับทุกคนในห้องนั้นอ่ะมันก็จะมีก้อนพลังงานของคุมะอยู่นะครับแล้วก็ด็อกเตอร์เวก้าพังเนี่ยก็บอกบอนนี่นะครับว่าอย่าไปจับมันนะครับอันนั้นมันคือความเจ็บปวดมันคือความโศกความเศร้าอย่าไปจับมันอย่าไปจับเชื่อป๋าอย่าไปจับนะครับโอ้โหหลังจากนั้นบอนนี่ไม่สนผีสนอะไรทั้งนั้นนะครับฉันไม่เชื่อหรอกนี่คือความทรงจำของพ่อฉันนะครับและมันก็จะมีฉากก่อนหน้านั้นนะครับที่เวก้าพังกับคุมะเนี่ยก็อยู่ในห้องทดลองด้วยกันนะครับแล้วก็ซุบซิบกันประมาณว่าไม่มีวันบอกความจริงกับบอนนี่เด็ดขาดนะครับก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับเพราะการบอกความจริงเนี่ยมันจะทำให้บอนนี่เจ็บปวดนะครับบ้างก็มีแนวคิดที่ว่าความจริงนั้นอาจจะเป็นความจริงที่คุมะเนี่ยยอมสละร่างกายยอมสละความทรงจำเพื่อวิทยาการวิทยาศาสตร์ของเวก้าพังแต่ผมกลับมีความคิดที่ว่าคุมะเนี่ยต้องปิดบังเรื่องอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับบอนนี่แน่นอนนะครับทุกคน และหนึ่งในทฤษฎีที่ผมไปนั่งคิดวิเคราะห์มาเนี่ยมันก็จะมีประมาณว่านะครับ เวก้าพังเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ชอบทดลองนะครับแล้วก็ตอนที่อยู่ เอ็ม เอ ดี เอส หรือ แมส เนี่ยก็ได้ทดลองมนุษย์โคลนนะครับซึ่งก็คือสตูซี่ออกมานะครับและสตูซี่เนี่ยก็คือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดล็อกในตำนานนั่นเองและไอ้มนุษย์โคลนเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าเอ็ดเวิร์ดวีวิลเนี่ยก็อาจจะเป็นมนุษย์โคลนเช่นกันนะครับ และผมยังมองอีกประเด็นหนึ่งนะครับในไหนมิสบักกิ้งเนี่ยก็เคยอยู่กลุ่มล็อกนะครับเป็นไปได้ไหมนะครับว่ามิสบักกิ้งเนี่ยอาจจะมีความรู้วิทยาศาสตร์อาจจะเก็บตัวอย่างเลือดของทั้งล็อกดีซีเบคอาจจะเก็บตัวอย่างเลือดของไคโดนะครับตัวอย่างเลือดของหนวดขาวตัวอย่างเลือดของบิ๊กมัมมาทำการทดลองก็ได้นะครับทุกคน และตอนแรกเนี่ยอาจจะทำการทดลองไม่เป็นนะครับและก็ได้เดินทางไปหาเวก้าพังอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับและทำการทดลองอาจจะเอาเลือดของบิ๊กมัมมาทำการทดลองนะครับและสุดท้ายเป็นบอนนี่ออกมานะครับและเผอิญช่วงนั้นนะครับคูมาเนี่ยอาจจะดีลงานกับเวก้าพังบ่อยนะครับก็อาจจะไปเจอกับบอนนี่เข้านะครับเห็นว่าเป็นมนุษย์ทดลองก็อาจจะขอเอาไปรับเลี้ยงขอเก็บไปเลี้ยงขอเอามาเป็นลูกบุญธรรมเป็นลูกสาวก็ได้นะครับ และก็ขอเวก้าพังว่าอย่าบอกความจริงเรื่องที่บอนนี่เนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ของตัวเองหรือเปล่านะครับเพราะถ้าหลังจากนี้นะครับหลังจากที่บอนนี่เนี่ยไปสัมผัสก้อนความทรงจำขึ้นมาแล้วมันเกิดตุ้มไปอย่างที่ผมว่าขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าบอนนี่อาจจะต้องรู้สึกเจ็บปวดเศร้าโศกเสียใจนะครับไม่เป็นตัวของตัวเองและอาจจะคิดว่าโลกนี้แม่งโคตรโหดร้ายกับตัวเองเลยก็ได้นะครับที่รู้ความจริงว่าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกของคุมะก็ได้นะทุกคนและสิ่งที่ทำให้ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับก็หนึ่งเรื่องของสีผมเส้นผมนะครับที่บอนนี่เนี่ยมีสีผมสีชมพูเหมือนกันนะครับเหมือนกับบิ๊กมัมนะครับและไหนจะเป็นเรื่องความห้าวความโหดของพี่แกครับที่รู้สึกว่าจะมีจิตใจที่แม่งโหดๆใกล้เคียงกันอยู่นะครับเพียงแต่ว่าบิ๊กมัมเนี่ยจะโหดกว่าแค่นั้นนะครับและทฤษฎีนี้จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรว่าจริงแล้วเนี่ยบอนนี่อาจจะเป็นร่างโคลนที่มี ดี เอ็น เอ ของบิ๊กมัมหรือเปล่านะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและหากใครอยากฟังเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับวันพีซฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง มิสเตอร์ Best โอ พี หน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมคลิปมาถึงจุดๆนี้และสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมบ๊ายบาย